ถ้าหากเราพิจารณานะในกามคุณทั้ง5ได้นะกามคุณเนี่ยมันไม่ใช่กับเป็นแต่เรื่องของราคะนะทุกท่านนะมันเป็นเรื่องของความชอบหรือว่าเป็นเรื่องของความเพลิดเพลินเป็นเรื่องของสิ่งที่ยินดีไม่ยินดีนะกับสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นนะ วันนี้แม่ชีก็จะนำธรรมะของกามคุณทั้ง5นะคะทุกท่าน ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโอฏฐัพพะนี่แหละนะคะของการที่คนเราอยู่นะความเพลิดเพลินความชอบนะก็คือกามคุณเหมือนกันนะมันไม่ใช่จำเป็นจะต้องเสพกามนะคะทุกท่านจำเป็นต้องเป็นราคะนะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้คนเราทุกคนก็คือชอบในรูปนะรูปนะรูปหน้าตาสวยงามนะผิวพรรณดีผ่องใส พูดจาดีอะไรพวกนี้นะอยู่ในการหน้าตาดีสวยสดงดงามนะก็เห็นแล้วก็เป็นอันที่ชอบนะชอบในเรื่องของหน้าตาในเรื่องของคำพูดในเรื่องของกิริยามารยาทในการแต่งหน้าทาปากของสวยของงามเสื้อผ้าของนุ่งห่มนะก็คือกามคุณหมดเลยนะทุกท่านนะที่แต่งเติมให้ทุกคนดูดีและสวยงามนะตามที่ตามองเห็นนะ มันเป็นแบบนั้นแหละนะรูปคนเราถ้าเรารู้จักพิจารณาเนาะก็คือมันไม่ยั่งยืนทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรานะพอเราเกิดขึ้นมาใหม่ๆนี่นะทุกท่านเนาะมีผิวพรรณที่สวยเป็นเด็กสวยขาวสดสวยงดงามไร้ซึ่งมลทินสารพัดอย่างนะอยู่มาความสดสวยงดงามผิวพรรณก็สวยนะพอเราเริ่มมีอายุละนะเราเริ่มแก่เข้าไปละนะผิวพรรณมันก็หย่อนยานเป็นธรรมดานะแต่คนสมัยนี้ดีนะทุกท่านนะไม่ต้องได้เหี่ยวไม่ต้องได้ยานแล้วก็ไปแต่งเติมได้ทำศัลยกรรมได้ปลูกหน้าใหม่เปลี่ยนหน้าใหม่ได้จากคนขี้เหร่กลายเป็นคนสวยได้จากคนจมูกไม่มีก็ทำให้มีจมูกได้นะเห็นไหมเทคโนโลยีสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปนะคนตอนนี้จะแก่ยากนะอยู่ก็สวยสดงดงามอย่างนั้นแหละเพราะว่ามีตัวช่วยนะในตัวช่วยก็คือหลายๆอย่างในการทำศัลยกรรมให้ดูดีดูงามเพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของการสู่หลักปฏิบัตินะสู่การพิจารณานะในรูปนะ ในรูปนะในเสียงในกลิ่นในรสโอฏฐัพพะนะของผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะหรือว่าผู้ที่เข้าสู่ทางธรรมเนี่ยมันจะพยายามพิจารณาในเรื่องของสวยของงาม ของชอบนะ ของชอบนะของที่เราชอบของที่เราดูแล้วเรามีความสบายใจนะดูแล้วมีความเพลิดเพลินดูแล้วมีความชอบดูแล้วมีความที่เรามันรู้สึกดีนะมันก็อยู่ในกามคุณทั้ง5หมดเลยนะทุกท่านเพราะฉะนั้นหลักของการปฏิบัติที่เราเข้ามาสู่ตรงนี้นะหมายถึงว่าเราจะขัดเกลาใจเราได้มากน้อยขนาดไหนมันก็ขึ้นอยู่กับการเพียรพยายามและพิจารณานะทุกท่านที่นี่จะใช้หลักการพิจารณาเป็นส่วนมากนะพิจารณาดูถึงเรื่องราวต่างๆที่ตัวเราเกิดขึ้นนะบางทีทุกคนเนี่ยนะบาง เกือบจะทุกคนแหละชอบของสวยงามชอบของสวยของงามนะของดีนะ เสื้อผ้าใส่แล้วสวยงามนะหน้าตาพอปะแป้งทาหน้าแต่งเติมก็สวยงามนะทุกคนก็จะชอบของสวยของงามดูดีนะ ดูดีทำแล้วก็มันเหมือนว่ามันเพลิดเพลินในจิตในใจแล้วใครมองเห็นเขาก็ชมว่าสวยนะมันก็จะติดในรูปนี้กันหมดเลยทุกคนนะมันก็จะหาแต่ของอย่างเงี้ย มาให้กับตัวเองมาให้กับกิเลสในตัวของตัวเองนะเพื่อที่จะเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆนานานะตอนนี้เราอายุน้อยๆเราก็ยังสวยอยู่แต่ว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าอายุมากนะบางคนเขาก็ทำสวยได้นะเพราะว่ามันเป็นการปรุงแต่งมันเป็นเทคโนโลยีนะที่คนเราไปทำให้มันดูดีขึ้นมาแต่ถ้ามันเป็นธรรมชาติแล้วนะมันก็หย่อนยานไปตามกาลและเวลานะมันไม่มีอะไรนะที่ยั่งยืนนะไม่มีอะไรที่เราจะสามารถครอบครองในสิ่งต่างๆนี้ได้มันก็สึกหรอมันก็ล่อยหลอไปตามธรรมดานะไปตามกาลเวลาที่มันเกิดขึ้นเราก็พยายามนึกคิดนะพิจารณาในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรากำลัง รักหวงแหนต้องการที่จะยึดนะถือไว้เป็นของของเรานะเราพิจารณาให้แตกฮะพิจารณาให้ได้นะเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันไม่มีใครเป็นของใครแม้กระทั่งกายสังขารของเรายังไม่เป็นของเราเลยนะเราจะมาคิดว่าตรงเนี้ยเป็นของสวยของงามที่ฉันควรจะรักไว้ดูแลไว้นะมันก็ไปตามกาลเวลาของมันนะมันมีเวลาของมันจำกัดนะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามนะทุกท่านพยายามพิจารณาให้ได้พิจารณาให้แตกให้ได้นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือหลักของสิ่งที่เราต้องพิจารณามันเกิดขึ้นกับตัวของเรานะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราพิจารณาแตกแล้วเข้าใจในเหตุในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงในกามคุณทั้ง5เนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยที่มันนำพาเราให้มีแต่ความทุกข์ความเศร้านะความที่ยึดมั่นถือมั่นเราไม่อยากจะจากสิ่งไหนสิ่งใดไปเลยนะ วันนี้มีคนมาพูดด่าเรานะเป็นเสียงด่าเรานะว่าให้เราต่างๆนานาเราก็รู้สึกแย่ละรู้สึกโกรธมันละรู้สึกไม่ชอบมันละใช่ไหมเพราะว่ามันคือเสียงนะที่มากระทบเรา เพื่อให้เราได้ยินนะแต่ทุกคนจะชอบแต่สิ่งที่ดีๆเสียงที่ดีๆนะเสียงที่นุ่มๆฟังแล้วมีความสุข ฟังแล้วเพลิดเพลินนะทำให้จิตให้ใจมันกล่อมจิตกล่อมใจไปแต่ทุกคนจะชอบแบบนี้หมดเลยนะ เราก็ระนึกนึกถึงมันก็ไม่มีใครหรอกที่จะมาพูดเสียงอ่อนเสียงหวานเสียงดีได้ตลอดทุกวี่ทุกวันนะมันก็มีบ้างนะเราก็พิจารณาให้ได้นะกลิ่นนะบางทีเราก็ดมกลิ่นมันก็หอมนะเห็นตรงนี้ก็หอมนะอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ดีนะมันก็ทำให้เราเพลิดเพลินไปนะยึดไปเลยนะยึดมั่นถือมั่น นะทั้งหลายทั้งปวงติดรสติดชาติติดทุกสิ่งทุกอย่างนะทำให้เราเพลิดเพลินแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นไว้นะยึดมั่นถือมั่นไว้เป็นของของเรานะเพราะว่าเราไม่อยาก จะจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปในตัวของเราถ้าหากเราพิจารณานะในกามคุณทั้ง5ได้นะกามคุณเนี่ยมันไม่ใช่กับเป็นแต่เรื่องของราคะนะทุกท่านนะมันเป็นเรื่องของความชอบนะความชอบนะหรือว่าเป็นเรื่องของความเพลิดเพลินเป็นเรื่องของสิ่งที่ยินดีไม่ยินดีนะกับสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบมันก็เป็นหมดเลยนะมันอยู่ในเรื่องราวตรงนี้ให้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเห็นความเป็นจริงให้ได้เห็นสิ่งที่มันผุพังลงไปให้ได้เห็นสิ่งที่มันล่อยหลอลงไปให้ได้นะเห็นความเป็นจริงตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะถ้าหากเรายอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นใน สัมผัสทั้ง5ของเรานี้นะที่เราสัมผัสมันอยู่นะเราจะเข้าใจนะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งหมดทั้งมวลบนโลกใบนี้และเราจะพิจารณาเหตุผลทั้งหลายทั้งปวงได้อย่างลงตัวนะได้อย่างเรามีความสุขนะเราจะไม่ทุกข์กับสิ่งสิ่งนั้นเมื่อสิ่งสิ่งนั้นมันจากเราไปหรือสิ่งสิ่งนั้นมันล่อยหลอลงไปหรือสิ่งสิ่งนั้นมันไม่เป็นมันไม่มีเหมือนที่เราเคยมีเหมือนที่เราเคยเป็นนะคะเพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องพิจารณาเข้าใจนะเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้แต่ถ้าเรายอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เราก็จะทำใจของเราให้มีความสุขได้นะยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นยอมรับเข้าใจในเหตุทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นนะเพราะว่ามันบางทีมันก็เกี่ยวข้องนะทุกท่านนะเกี่ยวข้องกับเรื่องวิบากกรรมของเราด้วยเกี่ยวข้องในเรื่องของสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นเราชอบในสิ่งที่ เราชอบแบบเนี้ยเราชอบของสวยของงามเราชอบสิ่งจึงเนี้ยมันเป็นของเราเราชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าเป็นของเราแต่เราลองพิจารณาดูให้ดีนะทุกท่านเมื่อวันหนึ่งแล้วอะไรเป็นของเราบ้าง แล้วตัวของเราเนี่ยที่เราคิดว่ามันเป็นตัวเราเนี่ยที่เราใช้มันอยู่ตรงเนี้ย แล้ววันหนึ่งอ่ะมันจะเป็นของเราโดยตลอดไปไหมมันจะเป็นของเราโดยถาวรไหมมันจะเป็นของเราทุกภพทุกชาติไหมมันก็ไม่ใช่ถ้าหากเราพิจารณาเราก็ค่อยๆพิจารณาไปนะทุกท่านมันไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้มันจะสำเร็จนะมันก็แล้วแต่ว่า กำลังนะกำลังหรือว่าบุญบารมีหรือว่าฌานบารมีนะหรือว่า ทั้งหลายทั้งปวงของเราเนี่ยที่เราคิดว่ามันคือสติคือปัญญานะคือบุญเก่านะคือพลังเก่านะมันได้หลายๆอย่างมันก็คิดไปคิดไปบางคนแตกฉานไวเพราะเขามีกำลังส่งนะเขามีบารมีส่งค้ำหนุนตัวเองบางคนน่ะกว่าจะคิดได้เป็นหลายๆปีบางคนกว่าจะคิดได้ชาตินี้ก็อ่ะตายไปละยังคิดไม่ได้ก็มีนะมันก็ขึ้นแล้วอยู่แต่นะภูมิกำลังของคนเราหรือภูมิจิตภูมิใจเราเนี่ยหรือพลังของเรานี่แหละนะหรือกำลังที่เรามีอยู่นี่แหละว่าเราจะคิดไปแบบไหนเราจะพิจารณายังไงให้มันขึ้นอยู่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ยสิ่งที่มันเห็นอยู่ตรงเนี้ยนะเราจะยอมรับกับความ ผิดหวังหรือความเสียใจหรือความสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ไหมนะเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ในรูปเนี่ยในรูปนี่หมดเลยรูปรสกลิ่นเสียงนี่หมดเลยนะเพราะว่าเราจะอยู่ยังไงถ้าหากเรายังติดนะเรายังติดอยู่ ในเรื่องพวกนี้นะมันก็จะผูกใจเราไปเรื่อยๆนั่นแหละนะเราก็ไม่ยอมปลดไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางไม่ยอมละไม่ยอมเลิกไม่ยอมเข้าใจอะไรเลยเพราะสิ่งที่เราไม่ยอมเนี่ยมันเกิดทำให้เราเป็นทุกข์นะทำให้เราทุกข์อ่ะทำให้เรารู้สึกแย่กำลังไม่มีอ่ะนะพลังไม่มีความรื่นเริงความปิติความยินดีในจิตในใจมันไม่มีเพราะสิ่งที่เรายึดสิ่งที่เรารักอ่ะมันไม่เป็นดังที่เราคิดดังที่เราเข้าใจอย่างที่เราต้องการนะเพราะว่าเราต้องการสิ่งที่ดีสิ่งที่สวยงามสิ่งที่ดีที่สุดน่ะนะกินเราก็อยากกินให้มันดีๆนะของกินไม่ดีไม่อร่อยเราก็ไม่อยากกินเห็นไหมเพราะว่าเราปรุงไว้หมดแล้วเรายึดไว้หมดแล้วเราทำไว้หมดแล้วว่ามันต้องดีที่สุดสำหรับเราแต่ถ้าหากวันนี้มันไม่ดีล่ะเรายอมรับได้ไหมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราบางทีมันก็ยอมรับไม่ได้เพราะว่าเราปรุงมาแล้วในของดีของสวยของงามนะข้าวก็กินแบบข้าวดีๆอาหารก็กินแบบอาหารดีๆนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราปรุงมันไว้หมดแล้วเรากำหนดกฎเกณฑ์มันไม่หมดแล้วนะแต่วันใดวันหนึ่งถ้ามันเกิดสิ่งที่เราคิดไว้มันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการล่ะนะวันนี้เราอาจจะไม่ได้กินของอร่อยล่ะนะเราจะกินมันลงไหมบางทีเราอาจจะไปกินสิ่งที่มันไม่อร่อยสิ่งที่เราไม่เคยกินสิ่งที่เราแบบไม่ชอบ เราจะไปกินได้ไหมเนี่ยเห็นไหมบางทีมันก็หลายๆอย่างที่มันปะปนนะคำพูดนะวาจานะเสียงที่มันกระทบในจิตในใจมันพาให้เราเคลิบเคลิ้มมันพาให้เราลิ้มรสลิ้มลองทุกสิ่งทุกอย่างนะมันคือกามคุณมันคือสิ่งที่ทำให้ใจเรามีความสุขปรุงแต่งให้เราเพลิดเพลินกับสิ่งที่ วันนี้เวลานี้ณเวลาเนี้ยวินาทีเนี้ยมันเคลิบเคลิ้มนะแต่มันจะอยู่กับเรายาวนานไหมสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราคิดว่ามันมีความสุขสิ่งที่เรายึดว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะตลอดไปอย่างเงี้ยมันจะอยู่กับเราได้นานไหมนะสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวของเราเนี่ยเราจะพิจารณาเหตุทั้งหลายทั้งปวงได้ไหม วันหนึ่งถ้ามันไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเราล่ะแล้วเราจะอยู่กับมันได้ไหมเราจะอยู่ในสิ่งที่มันไม่มีสิ่งที่เราเคยฝันเคยวาดเคยใช้เคยลิ้มเคยลองมาเคยอยู่สุขสบายนะเคยมีความสุขวันหนึ่งถ้าเกิดมันไม่มีล่ะเราจะอยู่กับมันได้ไหมกับสิ่งที่ไม่มีนะเราก็ต้องพิจารณาให้ได้เราต้องเข้าใจในเหตุทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคือการพิจารณาคือการที่เราเห็นจริง เห็นแจ้งเข้าใจล่วงรู้ ในทุกอย่างทุกอันที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะนั่นแหละค่ะคือเราต้องรู้แจ้งเห็นจริงให้ได้ต้องยอมรับกับสิ่งที่มีและไม่มีให้ได้และยอมรับกับสิ่งที่ เขาเรียกว่าเขาบอกว่ารูปนะวันนี้เราอาจจะยังสวยอยู่นะแต่50ปี60ปี70ปีไปหนังเราจะเหี่ยวไหมนะหนังเราก็ต้องเหี่ยวเป็นธรรมดาเพราะอายุมันมากใช่ไหมการเวลามันนับถอยหลังนะมันนับถอยหลังไปแล้วเนี่ยมันนับถอยหลังจะกลับแล้วเนี่ยมันนับถอยหลังจะเจอความจากลาจากโลกใบนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องเหี่ยวย่นเป็นธรรมดาถึงแม้จะแต่งเติมยังไงก็ช่างอ่ะถึงแม้จะทำยังไงก็ช่างก็คือมันมีอายุมากแล้วอ่ะฮะมันก็จะไม่สวยไม่งามเหมือนที่เราเคยสาวๆเหมือนที่เราเคยยังดีเคยยังแต่งเติมอะไรผิวพรรณมันยังผ่องใสนะมันรู้สึกว่ามันยังไม่เหี่ยวมันยังเต่งตึงใช่ไหมนะวันนี้ถ้าเกิดมันเหี่ยวไปล่ะมันเต่งตึงไปมันความหย่อนยานมันเกิดขึ้นล่ะเราจะยอมรับสภาพในความที่เป็นเราได้ไหมที่เราว่าเราเป็นเราอย่างเนี้ยได้หรือเปล่านะในสิ่งเหล่านี้เราต้องพิจารณาให้ได้มันจะไปแต่งเติมอะไรนักหนาเพราะแต่งเติมยิ่งแต่งมันก็ยิ่งทำหนึ่งนะไปทำศัลยกรรมก็ทำให้ตัวเองเจ็บนะเสียเงินอีก พอเสียเงินอีกเดี๋ยวออกมาดีบ้างไม่ดีบ้างนะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์หลายด้านหลายเหตุหลายผลหลายอย่างนะทุกท่านเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราพิจารณาใช้หลักธรรมเนี่ยใช้ความพิจารณาให้มันเป็นความจริงนะเกิดขึ้นให้ได้ในตัวเราเราอย่าหลอกตัวเองอยู่กับสิ่งลวงๆอยู่กับภาพลวงตา อยู่กับสิ่งที่นำพาให้เราน่ะมันไม่เจอความจริงอะนะพอมันไม่เจอความจริงปุ๊บมันก็ทับถมเราไปเรื่อยๆนะมันก็สร้างให้เราเพลิดเพลินไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่เราจะเจอความจริงในชีวิตเจอสัจธรรมของตัวเองสักทีนะลุ่มหลงนะมัวเมานะกับสิ่งที่ คิดว่านะคิดว่ามันดีและมันใช่แต่ท้ายที่สุดแล้วมันดีมันใช่หรือเปล่านะเราก็ต้องพิจารณาให้แจ้งให้เข้าใจนะวันนี้มันอาจจะยังไม่เห็นหรอกมันอาจจะยังไม่รู้หรอกในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าหากเราพิจารณาจริงๆถ้าหากเรารู้เข้าใจจริงๆยอมรับสิ่งต่างๆได้มันก็จะทำให้ใจเรามีพลังใจเราพยายามที่จะยอมรับเหตุที่มันเกิดขึ้นกับเราเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงคือความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นกับตัวเราแม้แต่ตัวเราก็ยังไม่มีความแน่นอนเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือตัวนี้นะถ้าเราพิจารณาให้แตกฉานพิจารณาให้เข้าใจในข้ออรรถข้อธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะที่เรากำลังศึกษาอยู่ที่เรากำลังเรียนรู้อยู่นะคนเราทุกคนชีวิตเกิดมาเพื่อเรียนรู้เรียนทุกอย่างทั้งผิดและก็ถูกนะเราจะรู้เองว่าสิ่งนี้มันผิดพลาดสิ่งนี้มันถูกละเราควรจะทำต่อไปสิ่งนี้มันไม่ใช่เราควรจะหยุดเพราะชีวิตของเราเดินทางมาด้วยการเรียนรู้และการศึกษาการพิจารณาให้เข้าใจในเหตุของความเป็นจริงอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขนะอย่าทับถมตัวเองนะด้วยความหลอกลวงนะอย่าทับถมตัวเองให้เกิดวิบากกรรมเกิดเวรเกิดกรรมสร้างกรรมไม่จบไม่สิ้นนำให้ตัวเองมีบุญมีบารมีกลับไปเพื่อเกิดมาพบชาติใหม่จะได้มีทรัพย์สมบัตินะทรัพย์ทางกายทรัพย์ทางใจนะให้มันมีพร้อมนะเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในการเกิดมานะทุกท่านนะถ้าหากเราเข้าใจยอมรับและพิจารณาให้เห็นเหตุเห็นผลเห็นแจ้งเห็นจริงนะเราจะมีความสุขอยู่ได้กับสิ่งที่เรามีนะทุกท่านนะนี่คือธรรมะในการครองเรือนหรือว่าในการทำในการเกิดในการอยู่ในการกินในการใช้จ่ายทั้งหลายทั้งปวงถ้าเราเข้าไปพิจารณาในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะทุกท่านนะอ่ะวันนี้ก็พอถึงเหตุถึงเวลานะที่เราคุยกันนะทุกท่านนะเดี๋ยววันต่อไปก็ถ้าหากว่าฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้องก็จะเจอกันนะถ้าเกิดฝนตกฟ้าร้องนะเราก็จะหายกันไปก่อนนะเพราะว่ากลัวเสียงฟ้าร้อง <laughs> แล้วก็พูดกันก็ไม่รู้เรื่องนะอ่ะก่อนจากกันในค่ำคืนนี้นะทุกท่านนะก็ขอให้ทุกท่านนะจงมีความสุขความจำเริญทั้งหลายทั้งปวงนะสิ่งใดที่เกิดขึ้นนะคือความทุกข์ขอให้พ้นไปสิ่งไหนที่เกิดขึ้นเป็นความสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปนะให้บุญรักษาบารมีคุ้มครองหมั่นทำหมั่นสวดมนต์หมั่นนั่งสมาธิวันละ5 นาทีสูดลมหายใจเข้าออกเข้าออกเป็นกิจวัตรประจำวันทำให้ตัวเรามีความชุ่มฉ่ำชุ่มใจและเบิกบานค่ะทุกท่านบุญรักษาบารมีคุ้มครองทุกท่านค่ะสาธุค่ะ